มา สวัสดีครับ ผู้ติดตาม คิดถึงกันบ้างไหมครับ ไหนวันนี้ก็ พามาดูนี่นะครับ นี่เลย กวักใบโพธิ์ด่างเขียวนะครับ ให้ดูบอนสีก่อนบอนสีเยอะมากครับ อันนี้ได้ขายมั่งไหมครับบอนสีนี่
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขาย
ทำจำนวน
อ๋อทำจำนวนนะครับ เยอะมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้หงสุวรรณ ครับผม ปลูกมานานอย่างบอนสีครับ
ยังค่ะ
ได้ได้กี่วันแล้วสองวัน
ห้าเดือนได้อยู่
ห้าเดือนได้นะครับเพื่อนๆนี่แต่บอนสีมีเยอะมากเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกว่านะเพื่อนๆให้ดูบอนสีก่อน
มันสีไม่ชำนาญนะอันไหนชื่อผิดบ้างก็ไม่รู้เลย
โอ้ยอันนี้สวย อ๋อกำลังทำจำนวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็จะขายเนาะ นี่ครับ ไอ้ไซส์ ไซส์นี้เริ่มต้นกี่บาท
สามร้อย
ไอ้ชุดนี้สามร้อยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับสามร้อย อันนี้นะครับถ้าต้นไม้ตายนะครับ เราจะเคลมให้ฟรีนะเพื่อนๆ ไอ้นี้สามร้อย ค่าส่งก็หกสิบบาทนะครับ กระถางกระถางกี่นิ้วเนี่ย
ไซส์นี้แปดนิ้วค่ะ
แปดนิ้ว ชุดนี้สามร้อยหมดเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นกวักด่างเขียวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ด่างเหลืองนะ แล้วนู่นล่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แถวนู่นนะ อันนี้ก็สามร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ สามร้อยครับ ใครอยากได้ราคาส่งเอาไปขายต่อ จะมีอีกราคาหนึ่งนะโทรมาครับเดี๋ยวผมจะ บอกที่สวนให้ เดี๋ยวเขาเข้ามาเอากันเองเลยนะ แล้วนี่ล่ะกระถางใหญ่นี่ล่ะตะกร้าเข่ง
พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทครับเพื่อนๆอันนี้ต้นแม่เหรอครับ
ค่ะ
ไอ้ ไอ้นี่ยกยอดไปยัง กระถางนี้ เข่งนี่
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอันไหนยกยอดก็ ต้องบอกเขาด้วยนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้สวยเนาะ
ถ้ายกยอดมันจะไม่มีไม่มีโคนสีดำๆแบบนี้
อ๋อนี่ถ้ายกยอดจะไม่มีโคนสีดำๆแบบนี้ แต่อันนี้สวยเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
นี่ หนึ่งพันบาทตั้งแม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
นี่หนึ่งพันบาท นะครับ ส่งเอาตะกร้าออกเนาะใช่ไหมครับ
ส่งทางตะกร้าไม่ได้หรอกค่ะ
เอาตะกร้าออก ส่งทั้งตะกร้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเนี่ยมีบอนสีฝั่งนี้ก็มี อันนี้อะไรเนี่ยสวยจังรู้จักชื่อไหมครับ
เทพนรสิงห์
ทำไมรู้จักชื่อไม่เห็นมีป้ายบอก
ยายเพิ่งพา
ชื่อชื่ออะไรนะ
<laughs> ยายสิ เนนน่าจะเทพนรสิงห์แหละ
เทพนรสิงห์เลยเพื่อนๆเนี่ย สวยเนาะ
ถ้าผิดก็บอกได้นะ
ถ้าผิดก็ก็ต้องผิดแหละครับเนาะ จะถูกได้ไงเพื่อนๆเนาะ นี่นี่มาแล้ว นี่ล่ะ ตะกร้านี่ล่ะ
ไซส์ไซส์นี้ลองมาหน่อย
ไซส์นี้
ประมาณ
กี่บาท
ถ้าไซส์นี้จะห้าร้อย
ไม่ใช่ ราคาเดียวกันไหมไอ้ที่อยู่
ฝั่งโน้นพันหนึ่งนุ่น
นี่นี่ไอ้อยู่ละแวกเนี่ย
ค่ะ
ห้าร้อย
อือฮึ
มันเท่ากับไอ้ตัวหนึ่งพันเลยเนาะ
ไม่เท้า คุณดูโคนค่ะ โคนเขาจะไม่เหมือนกัน ไซส์ต่างกันนะ
อ๋อไซส์ต่างกัน
ใช่
แต่
นี่นี่
มันก็มีต้นใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ จิ้มเอาเลย
อ๋อ มัน มันคละกันนะครับเพื่อนๆนู่นนู่นไอ้นู่นนู่นไอ้สีดำนั่นน่ะ
ใช่
เนาะ กระถางนั้นใหญ่กว่าเขาแล้วมั้งเนาะ
ค่ะ
ห้าร้อย เอาไอ้ต้นนี้ดีกว่าเพื่อนห้าร้อย ไอ้เนี้ยพันหนึ่ง
ดูโคนมันไม่เหมือนกันเด้อ
แต่โคนไม่เหมือนกันนะ ไอ้โคนนี้จะใหญ่กว่าจะใหญ่เนาะแบบนี้
ค่ะ
อ๋อแยกมาไว้ นี่เพื่อนๆบอลสีอะไรเนี่ยขอชื่อหน่อยนะนี่
ไม่ดู
แม่ค้าก็อยากรู้ชื่อเหมือนกันนี่แต่มันสวยเนาะนี่ มีลูกไหมเนี่ย เอากลับบ้านสักลูกหนึ่ง เหมือนเสื้อพรานเลย มันเป็นบอลสีด้วยเนาะครับเนาะเนาะ อันนี้เสื้อพรานครับ มันลายเหมือนกัน อันนี้ห้าร้อยนะเพื่อนๆมันคละไซส์กันนะครับ นี่บนสีก็จะมีแซมมานะครับนี่ล่ะ อันนี้กี่บาท ชชุดนี้ไอชุดนี้จะเล็กกว่านิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ เห็นไหม
สามร้อย
บอสามร้อยญี่ปุ่น
โอ้สามร้อยอยู่ฝั่ง สามร้อยอยู่ฝั่งนี้เพื่อนๆเนาะอันนี้สามร้อยเนาะ แล้วแถวนี้ล่ะ
เหมือนกัน
สามร้อยเหมือนกันโอ้แต่ห้าร้อยตัวใหญ่กว่าไอ้สามร้อยอีกใหญ่มากเลยนี่ล่ะ
สี่ร้อยห้าสิบไป
สี่ร้อยห้าสิบบาท ต่างกันกับห้าร้อยมากเลยครับ มีแบบอันไหนลายแบบ ไหนหนึ่งพันบาทครับ
นี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่เพื่อนๆต้องเอาไอ้ตัวที่พิการแบบนี้นะครับ มันจะสวย
บ้าไม่ได้พิการมันแค่ยอด
เฮ้ย ฮะ นั่นแหละครับหาไอ้ไอ้ตัวหยิกงอเนี่ยอย่างนี้แหละมันจะสวย มันจะออกด่างเยอะไงครับ
มันจะมีหลายยอด
นี่ ใช่ไหม
หลายยอดนะ
ถ้าอันไหนใบแบบนี้งอๆเขาจะมีความด่างเยอะเหมือนแบบนี้เห็นไหม แบบนี้ก็
อันนี้ อนาคตสองยอดแล้วตอนเนี้ย เห็นไหม
อ๋อสองยอดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใบเขาถึงเล็กลง
อันนี้หนึ่งพันบาทเห็นไหม เนี่ยอันนี้ด่างเยอะ หนึ่งพันบาทก็จะไซส์ใหญ่มากเลยครับ
ยังโตได้อีกนะ
โตได้อีกใช่ไหมโตโตเท่าต้นนั้นไหมครับ
เท่าเอว
นู่นฮะ
บ้าเหรอ
เท่าไหมครับ
ไม่เข้า
อ๋อไม่เท่านะครับเพื่อนๆไม่ใช่โตเท่าไอ้ต้นนั้นนะ ต้นนั้นใหญ่มากเลยกี่ปีแล้วครับ ต้นนั้นกี่ปี
ปีหนึ่งได้อยู่
ตั้งแต่ ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่ไหม ก็ก็ลูกมา
ตอนปลูกนะครับ
ก็ลูกมา
นี่ครับหนึ่งพันแล้วแล้วตรงนี้ล่ะ นี่ล่ะ
ไม่ค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรอ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยสิบก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆสักต้นหนึ่ง
ลายชัดๆอยู่ข้างใน
ลายชัดๆอยู่ข้างในเดี๋ยวเราค่อยไปดู แล้วนี่ล่ะครับ
สามร้อย
สามร้อย นี่ก็จะเป็นชุดสามร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ก่อน นี่เดี๋ยวพามาดูไอ้ต้นนี้ก่อน อันนี้ก็ต้นหนึ่งพันนะเพื่อนๆนี่ นี่ลำต้นเขาใหญ่มากนะครับ นี่ครับหนึ่งพันบาท ใครที่อยากรับไปขายก็แจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะให้มารับที่สวนเลย จะมีราคาลดพิเศษบอกว่าดูจากช่องมือใหม่ลุยสวนนะเดี๋ยว ผมใช้เบอร์แม่ค้าไว้ ถ้าจะมารับที่สวนนะ นี่นะครับ อันนี้บอนกระดาษอะไรครับ
น่าจะกระดาษเขียว
กระดาษเขียว โอ้ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
มีลูกเขาไหม
นั่นไงข้างล่างใช่ค่ะ
นี่ นี่เหรอ ของผมก็มีแต่ทำไมตัวต้นมันเล็กจัง
มันยังไม่โตหรือเปล่า
อ๋อ มัน ถ้าต้นใหญ่ก็สวยนะครับเนาะ
อันนั้นมันออกสีดำแต่คือต้นใหญ่มาก
นี่ครับ โอ้ไอ้นี่สวยงามมาก นี่ครับ
ให้ให้เทียบกับคนให้ไหม
คนใหญ่มาก นี่ครับ ไหนลองมาถือดูหน่อย เดี๋ยวผมยืนไอ้ตรง นี่ครับเพื่อนๆ
อุ๊ยยังไม่ได้
ต้นใหญ่มากเนาะกี่ปีนะหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
หนึ่งปีเองเพื่อนๆนี่ นี่ครับ ไอ้นั่นก็ต้นใหญ่นะครับ ใหญ่มากนู่นล่ะ
กระดาษ
อันนั้นกี่ปีแล้ว
พร้อมๆกัน
หนึ่งปี
ค่ะ
นี่บ้านอะไรครับ บ้านกำบังใช่ไหม
ไม่รู้
ไหนครับ
ไม่รู้คุณยาย หรือว่าคุณปู่
อันนี้กินได้ไหมครับสุกยัง
ยังค่ะ
มีละมุดด้วยเพื่อนๆมาเรามาดูไอ้กวักของเราต่อ ช้างเหลืองขายไหม ขายไหมครับ
ไปค่ะ
ไหนไหนบอกราคาช้างเหลืองก่อน
อุ้ย
จะขายต้นไหน ต้นนี้ขายไหม เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ ยายแค่บังแดดเฉย
ต้นนี้ขายไหมครับ ขายไหมแจ้งราคาเลยเผื่อมีใครซื้อจะได้ จัดส่งได้เลยกี่บาท
ๆไปสามร้อยห้าสิบไป
ต้นเนี้ยสามร้อยสิบ ขายถูกยัง สามร้อยสิบจริงป่ะเนี่ย
จริง เอาปะล่ะ
ขอได้ไหม ขอแม่ค้าครับเพื่อนๆไหนจะแม่แม่เขาอยู่ไหนครับ
นู่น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 
นี่นี่เพื่อนๆแม่เขาอยู่นี่ เขามีลูกกี่ กี่กี่ละ
ลูกประมาณประมาณสิบบวกแล้ว
ขายขายไปทุกทุกลูกแล้วใช่ไหม
ไม่อยู่เต็มบ้านเลย
อ๋อ
เอาลงแล้ว
เอาลงดินแล้ว นี่ครับลูกของเขาจะเกิดมาข้างๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ นี่แม่ของเขา สวยเนาะถ้าต้นใหญ่แบบนี้นะครับเนาะ ตรงนี้มันมันร่มนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วนี่ล่ะอยู่ตรงนี้กี่บาท
สองร้อยค่ะ
สองร้อย นี่สองร้อยครับเพื่อนๆ ต้นนี้มีลูกไหมครับ
ยัง
ไม่มีเลยใช่ไหมกี่ปีแล้ว
ห้าเดือนได้มั้ง
สวยงามมากเลย เขาเรียกกล้วยอะไรอินโดเหรอครับ
ใช่ แต่ถามว่าสายพันธุ์ไหนนะไม่รู้
สวยงามเนาะเพื่อนๆนี่ครับ ช้าง ต้องมีคนซื้อแน่นอนเลยนี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทถูกมากเลย ถูกมากเลยครับ ดูแล้วสงสัยแม่ค้าโดนงัดแน่นอนเลย อ๋อนี่นี่ มีลูกเล็กไหมครับต้นนี้ มีไหม
ไม่แน่ใจ
ในบ้านมีไหมครับ
มีแต่ต้นใหญ่
มีแต่ต้นใหญ่ อ๋อถ้าเรามาปลูกนี่ก็สวยเนาะ อ๋อถ้าเราเอาไอ้พวกนี้มาลงดินนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ
เอาไปบังแดด
นี่ครับ
ให้ต้นไม้ด้วย
เป็นเป็นแดดได้ด้วยเนาะให้กับ แบบนี้นะครับ ไหนแบบนี้กี่บาท
สองร้อยค่ะ
ตังผมร่วงไปนะ
ตังหนู
สองร้อยบาท นะครับ นี่ครับเพื่อนๆสองร้อยบาทมีจำนวนเยอะนะใครที่ อยากได้นะครับ สองร้อยบาท โอ้นี่ลูกช้างอยู่ฝั่งนี้ จานโกเมนก็มีนะครับ ใครที่อยากนำไปขายนะครับ มีราคาส่งให้นะครับ ขอให้แจ้งมานะ ไม่ได้มานานแล้วโอ้นี่นี่ เพื่อนดูไอ้ต้นนี้นี่
แล้วหนูมีซ้อมกี่โมง
ไอ้ต้นนี้เวสวยงามกว่าเขาเลยนี่ ลำต้นมันใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ
แล้วหนูก็ไม่ได้เรียนหรอคะ
สวยงามครับมีจำนวนเยอะมากครับ คลิปนี้เราก็พามา บุกสวนนะครับ บุก บุกสวนกวักใบเขียวนะครับ เดินไป ต้นนี้ใหญ่มากเลยครับ พามาดูแจ้งราคาก็มีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อย หนึ่งร้อยสิบบาทขึ้นนะเพื่อนๆถึง หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นี่ ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ ยาวไปถึงโน่นนะเพื่อนๆไซส์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ข้างในก็มีนะครับ มีเยอะมาก บอนสีก็มีเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ กดติดตาม มือใหม่ลุยสวนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ